สวัสดีครับ ก็นี่ เราเพิ่งได้มาเนี่ย ตัวใหม่ amazefit cheetah pro นะเพิ่งซื้อจากโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด จากราคาเอ่อ หกพันเก้าร้อย เหลืออยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่าเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้ลอง ได้ลองใส่ ใส่วิ่งดูแล้ว หน้าตาประมาณนี้ รูปแบบของหน้าปัด ตอนแรกจะเป็นตัวนี้ที่เขาเซตค่ามา แต่ผมไม่ชอบ ผมชอบตัวนี้ สีเขียว ซึ่งหน้าตาก็จะมีประมาณนี้ ก็อยู่ที่เรา ดาวน์โหลดจากในแอป เซฟเพิ่มได้ ในส่วนของการปัดซ้าย อันนี้จะเป็นในส่วนของพวก ไลน์ ข้อความ โทรเข้าโทรออก ปัดขวา และพวกรายการแอป พวกการออกกำลังกาย สถานะการเต้นของหัวใจฮะ ความเครียด ออกซิเจนในเลือด นอนหลับอะไรพวกนี้ เพลง ปฏิทิน อย่าง เลื่อนล่าง อันนี้จะเป็น ระบบเพลง ลองเทสให้ดู นี่คือเสียงเพลง เพลงเนี่ยสามารถ สามารถเพิ่มได้นะครับ นี่คือเพิ่มเสียง เสียงออกจากสปีกเกอร์ด้านข้างนี้ อ่า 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 ก็เราก็เพิ่มอัพเพลงได้เนาะ ในตัวเครื่องถ้าชอบ อ่า ปึ๊บ พวกอุณหภูมิ เมื่อเช้าผมลองวิ่ง ลองวิ่งเทสดู แปดโลนิดๆ ห้าสิบ ห้าสิบห้านาที ตั้งแต่ตีห้า ว่ามันก็ ดีนะ บอก เพจบอกอะไรแม่นยำดี แล้วเราก็สามารถปรับปรุง พวกหน้าตารูปร่าง นะทุกอย่าง ได้ด้วยตัวเราเอง เนี่ย ดีเลยฮะ อยากจะวัดหัวใจก็กดแตะได้เลย นะพวกค่าออกซิเจนในเลือด หรือแม้แต่นี่การโทร การโทร โทรศัพท์โทรได้ชัดเจน เสียงชัดเจน เลื่อนลงก็จะเป็นเหมือน พวกหน้าจอทางลัด เม็ดมะยม ได้นะ อยู่ที่เราแต่ผมผมรู้สึกว่าผมเออผมใช้ผมใช้เลื่อนตรงนี้ แม้เหงื่อจะออกวิ่งเหงื่อทุ่มๆเนี่ย ก็โอเคนะ เม็ดมะยม เลื่อน ไล่ดู ใช้งานง่ายดีฮะ <coughs> ใช้งานง่าย <coughs> กด back พวกการโทรเดี๋ยวนะ เพลงเราก็ใส่เพิ่มได้ ปึ๊บ เข็มทิศนี้เพิ่มเติม นับถอยหลัง โทรศัพท์ เนี่ย นี้เราก็สามารถกดได้เลยจะ พิมพ์อะไรก็กดได้เลย กด กดกดหมายเลขแล้วกดโทรออกแต่ว่าเราก็ต้องเปิดบลูทูธกับโทรศัพท์ให้เรียบร้อยซะก่อนเอ นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างตอบโจทย์ หน้าจอตรงเนี้ยอยากจะวิ่งกดแตะโก เตรียมพร้อมลุยได้อ่าเห็นไหม หรือ พวกนี้อ่าอุณหภูมิอุณหภูมินี่ บอกหมดเลย นะฮะ อ่า จะวัดชีพจรก็กดตัวนี้แตะ เนี่ยก็ได้ เนี่ย ก็วัดให้เรา ก็จะวัดเป็นแบบเรียลไทม์ เห็นไหมฮะ อ่า โอเคครับ เนี่ย ส่วนแบต เมื่อคืนผมชาร์จแล้วก็อัปเดตแอปเปิดบลูทูธจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไปก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เมื่อเช้าเนาะตื่นมาแล้วก็จาก เก้าสิบเอ็ด ก็วิ่งจนถึงตอนเนี้ย วิ่งแล้วก็ใช้ทั้งวันแต่ว่าผมก็ปิดบลูทูธนะผมไม่ชอบแบบให้มันมาเด้งที่นาฬิกาตอบอะไรผมตอบในไลน์โทรอะไรก็โทรในไลน์อะไรเงี้ยในโทรศัพท์มือถือ อ่าส่วนสาย strap ผม มีอาการแพ้จากซิลิโคนตัวนี้ ก็จะเป็นเหมือนกับตุ่มเล็กๆเห็นไหมเออพอมาใช้ตัวเนี้ย สาย strap เนี้ยเออดีแล้วเนี่ยเรื่องของหน้าจอ ปึ๊บ ผมว่าหน้าจอประมาณเอ่อ พวก Casio พวก G-Shock ได้นะ ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่สาย strap นี่ อย่างนี้เลย ถือว่าค่อนข้างดีเลยคุณอยากจะรัดกระชับแค่ไหน เลื่อน เลื่อนปึ๊บล็อก อืม แน่น แล้วจะบอกว่ามันแห้งไวด้วยเว้ย แห้งไวเว้ยเอออันนี้ถือว่าแห้งไว ตอนแรกผมกังวลว่ามันจะอมเหงื่อหรือหรือ หรือแบบชุ่มอ่ะ แป๊บเดียว พอเอ่อ ดึงออกมาเนี่ย วิ่งเสร็จดึงออกมาตากผ่อนผึ่งลมนิดนึง เนี่ยแห้งแล้วใส่ต่อได้นะครับ เนี่ยลองดูครับ ซื้อมาก็มีแถมหูฟัง เลชมีมาอีกอันหนึ่งของแถม โอเคครับผม